บทที่ 351 สารภาพรัก ในก้นบึ้งของหัวใจหนิงเฉินยู่ยังสับสนพอสมควรเพียงฝืนทำเป็นนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว พลางมองทางหยางเฉินแล้วถามว่าสหายคนนี้ ดูหน้าตาไม่คุ้นไม่ทราบว่าเป็นคุณชายตระกูลใหญ่ที่ไหนกันเหรอครับ ความกังวลของเขาทำไมหยางเฉินจะมองไม่ออกเขาจึงยิ้มบางๆพลางกล่าวว่าคุณชายหนิงไม่ต้องวาจาไพเราะหรอกครับ ผมก็แค่ลูกไม่มีพ่อมีแม่เป็นลูกกำพร้าคนหนึ่งเท่านั้นเองและไม่ได้เป็นคุณชายใหญ่ตระกูลไหนด้วย ในใจหยางเฉินเขามีเพียงมารดาสำหรับบิดาแต่ไหนแต่ไรไม่เคยยอมรับหนิงเฉินยู่ทำหน้าแปลกใจ เขาย่อมไม่เชื่อคำพูดของหยางเฉินเป็นธรรมดา เพียงแค่คิดว่าหยางเฉินจงใจเล่นลิ้นแกล้งหลอกตนเองเท่านั้น บัดซบ พวกกระจอกที่ไม่มีเบื้องหลังคนหนึ่ง กล้าดียังไงมาชักสีหน้าวาจาเล่นลิ้นใส่คุณชายหนิงฮะ หนิงเฉินยู่ไม่เชื่อว่าหยางเฉินไม่มีเบื้องหลัง แต่หมาตัวข้างๆกลับไม่คิดเป็นเช่นนั้น เฝิงอี้ฉินชี้หน้าของหยางเฉินไว้ พลางตวาดใส่ทีหนึ่ง เฝิงอี้ฉินฉันขอเตือนรีบขอโทษคุณหยางเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ ถูกต้อง ถ้าไม่คุกเข่าต่อหน้าคุณหยางแล้วก้มหัวยอมรับผิดในตอนนี้ฉันเฉินยิงเหาเป็นตัวแทนตระกูลเฉินจะไม่ปล่อยนายไปเหมือนกัน กวนเสโว่ซงและเฉินยิงเหาทั้งสองคนพูดขึ้นมาพร้อมๆกัน พวกเขารู้ชัดเจนถึงความน่าสะพรึงกลัวของหยางเฉิน กลัวว่าหยางเฉินจะทำเรื่องอะไรวู่วามอยู่ที่นี่ โดยเฉพาะวันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของเจ้าหญิงน้อยของตระกูลฮันแห่งเมืองเอก ถ้าหยางเฉินลงมือที่นี่เกรงว่าตระกูลฮันคงไม่พอใจเป็นแน่ ปัจจุบันนี้แค่ตระกูลเมืองที่เดียว ก็ทำให้พวกเขากดดันเพียงพอแล้ว พวกเขาไม่อยากสร้างศัตรูเพิ่มอีกโดยที่ไม่มีเหตุผล แต่แน่นอนว่าถ้าหยางเฉินยืนยันอยากลงมือที่ตระกูลฮาน ต่อให้พวกเขาต้องสู้สุดตัวก็จะยืนอยู่ข้างกายหยางเฉิน กวนเสโว่ทรงเฉินยิงเหาพวกนายคิดว่าตัวเองเก่งกาจจริงๆขนาดนั้นเชียวเหรอ อยู่ต่อหน้าคุณชายหนิงพวกนายกล้าไม่เกรงใจฉันด้วยหรือ มาสิ พวกนายเข้ามากันเลยพ่อจะตบหัวทิ่ม เฝิงอี้ฉินก้าวร้าวมากพูดด้วยท่าทางยั่วยุ คุณชายหนิงเป็นคนใจกว้างไม่ถือสาหาความกับพวกนาย แต่ฉันไม่ใช่ หนิงเฉินยู่หน้าโกรธเคืองเต็มที่ ในใจด่าไปถึงโคตรตระกูลของเฝิงอี้ฉินรอบหนึ่งแล้ว เขายังไม่ทันทำความเข้าใจสถานะของหยางเฉินกระจ่างดี ในตอนนี้จึงยังไม่กล้าวู่วามผลปรากฏว่าเฝิงอี้ฉินไอ้หมาไร้สมองตัวนี้คาดไม่ถึงกระโจนออกมาเสียก่อน ตอนนี้เขาจะตำหนิเฝิงอี้ฉินก็ไม่ได้ ไม่ตำหนิก็ไม่ได้เวลานี้มีความรู้สึกราวกับขึ้นหลังเสือแล้วลงยากยังไงยังงั้น คุณชายหนิงคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่คือรุ่นหลานของตระกูลกวนและตระกูลเฉิน ช่างกล้าบังอาจกำแหงนัก แม้แต่คุณชายมันยังไม่เห็นหัวเลยครับ เฝิงอี้ฉินยังคงยุยงปลุกไฟขึ้นไปอีก พูดจบเขามองทางหยางเฉินด้วยท่าทางขี้เล่น ไอ้หนุ่มแกแม่ง แสดงว่าเก่งกาจมากสินะเรา เอาปะ มาดี้อาโดนึกว่าจะแน่ สายตาของหยางเฉินค่อยๆเย็นชาลงมา เขาไม่กลัวการยั่วยุแต่สีหน้าวาจาที่ยียวนกวนบาทาของหมาตัวนี้กลับทำให้เขาเกิดความคิดอยากฆ่าคน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าวันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของฮานเฟยเฟย เฝิงอี้ฉินจะสามารถเห่ามาได้ถึงตอนนี้ได้อย่างไร กวนเสโว่ทรงเฉินยิงเหาพวกนายมองเห็นแล้วหรือยัง นี่คือไอ้งั่งที่พวกนายเคารพนับถือกันมากถ้าไม่ใช่เพราะที่นี่คือสถานที่จัดงานวันเกิดของคุณฮาน ฉันเล่นงานมันตายได้ง่ายๆพวกนายเชื่อไหมล่ะ เห็นหยางเฉินไม่พูดจาเฝิงอี้ฉินก็ได้ใจทำหน้ากระหยิ่มยิ้มย่อง พูดจาเยาะเย้ยใส่กวนเสโว่ซงและเฉินยิงเหาทั้งสองคน ทางนี้เดิมทีก็ดึงดูดสายตาของทุกคนอยู่แล้ว เวลานี้ทุกคนล้วนมองฉากนี้ด้วยท่าทางรอคอย ไม่ว่าเป็นฝ่ายของหนิงเฉินยู่กับเฝิงอี้ฉิน หรือว่ากวนเสโว่ซงกับเฉินยิงเหา ต่างยิ่งใหญ่อย่างมากกันทั้งนั้น ถ้าเกิดระหว่างทั้งสองฝ่ายระเบิดความขัดแย้งขึ้น ต้องน่าตื่นเต้นอย่างมากแน่ๆ ว้าว เจ้าของวันเกิดมาแล้ว ในเวลานี้เองเสียงร้องตกใจดังขึ้นกระทันหัน เวลานี้สายตาของทุกคนต่างมองไปตามๆกัน ทั้งโถงงานเลี้ยงชั่วขณะนั้นเงียบกริบไร้เสียงสายตาของทุกคนตกอยู่ที่บันไดวนชั้นสองกันหมด ตึก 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 ตามมาด้วยเสียงรองเท้าส้นสูงเหยียบย่ำบนพื้นดังกังวาน รูปร่างที่อ่อนช้อยงดงามสตรีนางหนึ่ง ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นในสายตาของทุกคนแล้ว ฮานเฟยเฟยปรากฏตัวขึ้นแล้ว เวลานี้เธอสวมชุดราตรีสีขาวที่เลอค่าชุดหนึ่ง ด้านบนประดับขนนกบางส่วน ที่เท้าสวมรองเท้าส้นสูงสีนูดที่ฝังเพชรคู่หนึ่ง บนศีรษะยังสวมมงกุฎด้วย ราวกับเทพธิดาที่มีจิตใจเมตตาปราณีคนหนึ่ง เธออมยิ้มที่มุมปากเดินมาอย่างช้าๆ ฮานเฟยเฟยเดิมอายุน้อยอยู่แล้วบนหน้าไม่มีริ้วรอยสักนิดมีเพียงแต่งหน้ามาอ่อนๆทั่วทั้งตัวราวกับเทพธิดาที่เดินออกมาจากภาพวาดยังไงยังงั้น สวยมาก ผู้คนมากมายล้วนส่งเสียงร้องตกใจออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ ผู้หญิงส่วนหนึ่งในสายตายังเต็มไปด้วยความอิจฉา สาวน้อยอายุ 20 ปียังเป็นช่วงอายุที่กำลัง งดงาม และเป็นช่วงอายุที่น่าโดนใจจริงๆ ขอบคุณทุกท่านมากที่สามารถมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดอายุครบ 20 ปีของลูกสาวผมฮันเยี่ยนกันได้ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ด้านข้างฮันเฟยเฟยยังมีชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ข้างซ้ายของเธอชายวัยกลางคนที่อายุประมาณ 50 ปีคนหนึ่งเอ่ยปากพูดขึ้น จากบนใบหน้าของฮันเฟยเฟยยังสามารถมองเห็นภาพเงาของเขาได้หลายส่วน ถึงแม้เขาจะดูเหมือนคนอายุประมาณ 50 ปี แต่ยังคงสามารถมองออกว่าตอนที่เขาเป็นหนุ่มจะหล่อเหลามากแค่ไหน ข้างขวาของฮานเฟยเฟยเป็นหญิงงามวัยกลางคนที่สวมชุดกี่เพ้าคนหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเป็นมารดาของเธอ คุณลุงหันสวัสดีค่ะ น้าถงสวัสดีค่ะ ทุกคนต่างลุกขึ้นทักทายไปทางฮันเยี่ยนและภรรยาของเขาด้วยตนเองก่อน ชายวัยกลางคนคนนั้นคือฮันเยี่ยนคุณพ่อของฮันเฟยเฟย ว่ากันว่าถูกตั้งให้เป็นผู้สืบทอดผู้นำตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผ่านไปหลายปีขนาดนี้ อายุของนายท่านฮันก็เพิ่มขึ้นไปทุกวัน กลับไม่ยอมวางมือวางอำนาจให้เขามาโดยตลอดครับ กวนเสโว่ทรงอยู่ด้านข้างหยางเฉินพูดขึ้นเสียงเบาๆ เฉินยิงหาวก็เอ่ยปากบอกเช่นกัน ได้ยินคุณปู่ของผมบอกมาว่านายท่านฮาน มีเพียงฮันเยี่ยนเป็นลูกชายคนเดียว แต่ว่าลูกชายคนนี้ไม่มีความสามารถอะไร เลยไม่วางใจมอบตำแหน่งผู้นำให้เขาครับ ผมก็เคยได้ยินคุณปู่ผมพูดเหมือนกันครับ ว่ากันว่านายท่านฮันเคยพูดชัดเจนต่อหน้าสาธารณชน นอกเสียจากเขาตายไม่อย่างนั้นจะไม่ให้ตำแหน่งกับฮันเยี่ยนแน่นอนครับ กวนเสโว่ทรงพูดตามมาอีก พอได้ยินหยางเฉินถึงได้มองฮันเยี่ยนเพิ่มขึ้นหน่อย อายุประมาณ50ปีกลับเป็นคนรูปหล่อมีอายุคนหนึ่ง เพียงดูจากภายนอกยังไม่สามารถมองอะไรออกได้ คุณแม่ของฮันเฟยเฟยละ หยางเฉินถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นอีกครั้ง คุณแม่ของเธอชื่อถงเจินครับ เป็นผู้หญิงในตระกูลสูงศักดิ์ว่ากันว่าเป็นลูกสาวของตระกูลเล็กแห่งหนึ่งในเยนตู ยังมีความสามารถระดับหนึ่งด้วยครับ เฉินยิงเหากล่าว กวนเสโว่ทรงพูดอีกว่า ว่ากันว่าถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงคนนี้ นายท่านฮันยังมีความคิดแม้กระทั่งว่าจะนำตำแหน่งผู้นำมอบให้ฮันเฟยเฟยไปโดยตรงเลยครับ หือ ในใจหยางเฉินรู้สึกตกใจอยู่บ้าง ผู้หญิงคนนี้เก่งกาจมีอำนาจขนาดนี้เชียวหรือ ฮันเซี่ยวเทียนเป็นคนอย่างไรเขารู้ดีมาก ผู้หญิงที่สามารถทำให้เขาเกรงใจเช่นนี้ได้ ต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ ซูซานยิ้มพลางพูดขึ้น นาถงเป็นผู้หญิงที่พอเอาจริงขึ้นมาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายเลย คอยแอบช่วยเหลืออยู่ด้านหลังฮันเยี่ยนมาโดยตลอด ทำผลงานออกมามากมายไม่อย่างนั้นนายท่านฮันคงไม่ให้ฮันเยี่ยนเป็นผู้นำในอนาคต ถ้าเพียงแค่คนเดียวพูดบางทีหยางเฉินอาจจะยังไม่เชื่อ แต่ตอนนี้นอกจากเฉินยิงเหากับกวนเสโว่ซง ยังมีซูซานอีกที่พูดแบบนี้งั้นอธิบายได้ว่าฮันเยี่ยนคนนี้ไร้ความสามารถมากจริงๆ มิฉะนั้นคงไม่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ไปไกลเช่นนี้ หยางเฉินส่ายหน้าหัวเราะแบบจำใจอยู่บ้าง ดังคำกล่าว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อที่โดดเด่นย่อมมีลูกที่โดดเด่น แต่สำหรับนายท่านฮันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เวลานี้เค้กหลายชั้นก้อนหนึ่งถูกเข็นเข้ามาแล้ว ด้านบนปักเทียน20แท่งเอาไว้ ทุกคนล้อมฮันเฟยเฟยร่วมร้องเพลงวันเกิดด้วยกัน รอให้ฮันเฟยเฟยอธิษฐานขอพรและเป่าเทียนเสร็จ ทุกคนจึงส่งเสียงร้องยินดีขึ้นมา บรรยากาศในงานพุ่งไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ต่อมาคือการตัดเค้ก เพื่อนสนิทของฮันเฟยเฟยเหล่านั้น ต่างนำครีมขึ้นมาเล่นป้ายหน้ากัน แบบไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย ทว่าในเวลานี้เองจู่ๆเฝิงอี้ฉินก็เข้ามามอบของขวัญวันเกิดให้เป็นคนแรก คุณฮันสุขสันต์วันเกิดนะครับ ฮันเฟยเฟยมองเขาเรียบๆพลางพยักหน้าเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ เฟยเฟยสุขสันต์วันเกิดนะ เวลานี้หนิงเฉินยู่ก็เดินเข้ามาเช่นกัน มองทางฮันเฟยเฟยด้วยหน้าตาอ่อนโยน ในมือถือกล่องของขวัญที่เปิดออกกล่องหนึ่ง ด้านในใส่แหวนเพชรรูปหัวใจหนึ่งวง ชั่วขณะนั้นทั้งงานก็ระเบิดเสียงร้องที่ตื่นเต้นออกมาทันที ให้แหวนเพชรความหมายก็ชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้ว หนิงเฉินยู่มองทางฮันเฟยเฟยด้วยท่าทางลึกซึ้งพลางกล่าวว่า เฟยเฟยนี่คือแหวนเพชรหัวใจรุ่นใหม่ล่าสุดของคาเทียที่วางจำหน่าย เพชรหมายถึงความเข้มแข็งความจริงใจชั่วนิรันดรหัวใจหมายถึงความรักที่ผมมีต่อคุณ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเช่นกัน วก กวนเสโว่ทรงจู่ๆก็รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนขึ้นมาฉับพลัน บทที่ 352 ใจสารภาพ ด้วยคำพูดนี้ของหนิงเฉินยู่ใครๆก็รู้ว่ามันคือคำสารภาพรัก ทันใดนั้นทั้งห้องโถงล้วนเงียบสงบแม้แต่ใบไม้ร่วงหล่นยังได้ยินเสียง ทุกคนต่างทำหน้าตกตะลึงหนิงเฉินยู่สารภาพรักต่อฮันเฟยเฟยต่อหน้าสาธารณชนอย่างคาดไม่ถึง เวลานี้หนิงเฉินหอยู่อมยิ้มที่มุมปากแสดงรอยยิ้มที่อ่อนโยนในสายตาเต็มไปด้วยความรัก โอ้พระเจ้า นึกไม่ถึงว่าหนิงเฉินยู่จู่ๆจะมาสารภาพรักกับฮันเฟยเฟย แหวนเพชรรูปหัวใจของคาเทียรุ่นนี้ ก่อนหน้านี้ฉันเคยเห็นในอินเทอร์เน็ต ว่ากันว่าแหวนเพชรวงหนึ่งนี้ ราคาเป็น10 ล้านโดยเฉพาะต่อให้ฉันมีเงินก็ไม่แน่ว่าจะสามารถซื้อแบบนั้นได้ หนิงเฉินยู่อยู่ที่ตระกูลหนิงไม่ได้เป็นคุณชายที่อยู่ในศูนย์กลางอำนาจ สามารถจ่ายเงินมากขนาดนี้มาซื้อแหวนเพชรวงหนึ่งได้ แสดงว่าน่าจะชอบฮันเฟยเฟยจริงด้วย ถ้าฉันเป็นฮันเฟยเฟยจะต้องรีบตกลงแต่งงานกับหนิงเฉินยู่ทันที รอบด้านล้วนเป็นเสียงถกเถียงกัน ผู้หญิงมากมายต่างมองฮันเฟยเฟยด้วยสีหน้าอิจฉา สำหรับ10 ล้านในความคิดของตระกูลใดๆในงานนี้ไม่ถือว่ามากอะไร แต่ในงานยังไม่ใช่ลูกหลานที่อยู่ในศูนย์กลางอำนาจกันทั้งหมดที่มีความสามารถใช้เงิน10 ล้านแบบแท้จริง ก็ไม่ได้มากนัก ตอนที่ทุกคนต่างคิดว่าฮันเฟยเฟยจะตอบรับการสารภาพรักของหนิงเฉินยู่ รอยยิ้มบนหน้าของเธอค่อยๆหายไป ชั่วขณะนั้นหน้าตาเย็นชาพูดจาอย่างเฉยเมย ฉันสนิทกับคุณมากเหรอ ถึงมาให้ของขวัญที่ราคาแพงแบบนี้กับฉัน คำตอบของฮันเฟยเฟยทำเอาทุกคนตกใจค้างแล้วสีหน้าหนิงเฉินยู่ก็ดูแย่อย่างมาก เขาสารภาพรักต่อหน้าสาธารณชนเพื่อจะได้รับหัวใจของฮันเฟยเฟยมา กลับนึกไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ไว้หน้าตนเองเช่นนี้เลย คนที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนเป็นคนหนุ่มสาวของตระกูลใหญ่ชั้นนำแต่ละเมืองทั่วทั้งมณฑลเจียงผิง แต่ทว่าคำพูดของฮันเฟยเฟยยังไม่ทันจบก็พูดต่อไปอีกว่า ถ้าฉันจำไม่ผิดฉันน่าจะไม่ได้เชิญคุณมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของฉันมั้ง เฟยเฟยคุณเข้าใจผมผิดไปกันใหญ่แล้วผมชอบคุณจริงๆนะ หวังว่าคุณจะให้โอกาสผมสักครั้งหนึ่ง หนิงเฉินยู่รีบบอกทันที เฟยเฟยคำเรียกแบบนี้คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียก ฮันเฟยเฟยพูดอย่างไม่เกรงใจสักนิด ฉันไม่ได้มีอะไรเข้าใจผิดต่อคุณ ชีวิตนี้ไม่อาจจะชอบคุณได้ด้วย ไสหัวออกไปจากตระกูลฮันตอนนี้เลยเถอะ คนในงานล้วนตกใจค้างกันแล้วฮันเฟยเฟยไม่เหลือเยื่อใยเลยสักนิด ปฏิเสธการสารภาพรักของหนิงเฉินยู่ก็หนักพอแรงอยู่แล้ว คาดไม่ถึงยังตำหนิต่อหน้าคนอื่น อยากไล่หนิงเฉินหอยู่ออกไปอีก แต่พอนึกถึงตำแหน่งของฮันเฟยเฟยที่ตระกูลฮัน ทุกคนกลับสามารถเข้าใจได้ โดยเฉพาะเธอเป็นหลานสาวที่รักที่สุดของผู้นำตระกูลฮัน ส่วนฮันเยี่ยนบิดาของเธอก็เป็นผู้สืบทอดที่ตระกูลฮันตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนหนิงเฉินยู่ถึงแม้ว่าจะอยู่ตระกูลหนิงกลับเป็นเพียงลูกหลานปลายแถว หนิงเฉินยู่สีหน้าดูแย่ถึงขีดสุดแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ลูกหลานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตระกูลหนิง แต่ก็เป็นผู้อยู่เหนือคนทั่วไปของตระกูลหนิง ตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าเดินไปทางไหนล้วนเป็นจุดสนใจและศูนย์กลางของผู้คน แต่วันนี้กลับถูกฮันเฟยเฟยชี้หน้าว่ากล่าวต่อหน้าคนอื่น และอยากไล่เขาออกไป เฟยเฟยความเข้าใจผิดระหว่างพวกเราใหญ่มากจริงๆผมหวังว่าคุณจะให้โอกาสผมอธิบายสักครั้ง หนิงเฉินยู่ยังคงไม่ยอมเลิกราด้วยดี การแสดงออกดูจริงใจอย่างมาก แต่ในสายตาของฮันเฟยเฟยกลับไม่เป็นเช่นนั้น หนิงเฉินยู่เคยตามจีบฮันเฟยเฟยมาก่อน ว่ากันว่าใกล้จะสำเร็จแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ถึงทำให้ฮันเฟยเฟยรำคาญหนิงเฉินยู่อย่างมากขึ้นทันใด ไม่ใช่แค่นี้ได้ยินว่าตระกูลฮันและตระกูลหนิงยังเกือบเปิดศึกขึ้นมาด้วยครับ ส่วนหนิงเฉินยู่เพราะเรื่องราวครั้งนี้จึงโดนตระกูลหนิงไล่ออกจากศูนย์กลางอำนาจในที่สุด กวนเสโว่ทรงอยู่ข้างกายหยางเฉินพูดเสียงเบาๆ หยางเฉินมองกวนเสโว่ทรงแบบแปลกประหลาดอยู่แวบหนึ่งพลางกล่าวว่า นึกไม่ถึงเลยว่านายจะสนใจเกี่ยวกับข่าวซุบซิบนินทาพวกนี้ ไม่ใช่แค่นั้นนายยังรู้ดีมากด้วย กวนเสโว่ทรงลูบศีรษะด้วยความเขินอาย เรื่องนี้ในตอนนั้นวุ่นวายใหญ่โตเลยครับ ผู้คนมากมายต่างรู้กันหมดเพียงแค่ไม่ชัดเจนว่าความจริงคืออะไรครับ เฉินยิงหาวก็เอ่ยปากบอกเช่นกัน มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงครับ มีคนบอกว่าในขณะเดียวกันที่หนิงเฉินยู่ตามจีบฮันเฟยเฟย ยังตามจีบผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย และมีคนบอกว่าฮันเฟยเฟยเจอหนิงเฉินยู่ไปโอบกอดอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเข้าครับ ที่แท้ยังมีเรื่องแบบนี้ด้วยแต่ว่าหยางเฉินไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ เฟยเฟยหรือว่าระหว่างพวกเราไม่มีความหวังสักนิดจริงๆแล้วเหรอ คุณก็รู้ว่าผมชอบคุณมากจริงๆคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้หรือไม่ หนิงเฉินยู่หน้าตาเจ็บปวดพูดจาอยู่ใกล้จะร้องไห้แล้ว ผู้หญิงที่เซ็กซี่มากมายเวลานี้ทนไม่ไหวเท่าไรแม้กระทั่งซุบซิบกันเสียงเบาๆว่าฮันเฟยเฟยไร้หัวใจเหลือเกิน หนิงเฉินยู่คุณอย่าคิดเองเออเองไปหน่อยเลย ระหว่างพวกเราไม่เคยเริ่มต้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว จะมาบอกให้ฉันให้โอกาสคุณอีกได้ยังไง ฮันเฟยเฟยพูดอย่างไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อย ตั้งแต่ตอนแรกคุณมีจุดมุ่งหมายอะไรมาเข้าใกล้ฉัน คุณรู้ชัดเจนดีอย่าเห็นฉันเป็นคนโง่เด็ดขาด หนิงเฉินยู่ไม่พูดอะไรอีกกุมหมัดแน่นข้อนิ้วมือซีดนิดหน่อยบนหน้าก็สีหน้าดูไม่ดีเช่นกัน เขารู้ว่าพูดอะไรมากก็ไม่มีประโยชน์ ฮันเฟยเฟยไม่อาจยอมรับตนเองในวันนี้ได้ เฟยเฟยวันนี้คุณเลือกที่จะปฏิเสธผมได้ แต่ผมจะบอกคุณไว้อย่างผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ทันใดนั้นหนิงเฉินยู่พูดด้วยท่าทางแน่วแน่ ฮันเฟยเฟยหัวเราะเยาะ งั้นฉันสามารถบอกคุณได้ในตอนนี้เลย ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วชาตินี้คุณจะไม่มีโอกาสใดๆอีกต่อไป หือหือเฟยเฟยคุณสามารถปฏิเสธผมได้แต่อย่าคิดว่าผมเป็นคนโง่แล้วหาข้ออ้างที่ห่วยขนาดนี้มา หนิงเฉินยู่หัวเราะอย่างขมขื่น เดิมทีเขาไม่เชื่อว่าฮันเฟยเฟยจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นคนหยิ่งยโสมากแค่ไหน เขารู้ดียิ่งกว่าใคร เขาไม่เชื่อไม่ได้หมายความว่าคนอื่นๆจะไม่เชื่อด้วย เวลานี้ทุกคนล้วนฮือฮากันขึ้นมาแล้ว นึกไม่ถึงว่าฮันเฟยเฟยมีคนที่ชอบอยู่แล้ว สรุปเป็นใครที่โชคดีขนาดนี้ สามารถได้รับความชอบของฮันเฟยเฟยได้ วันนี้คือวันเกิดของฮันเฟยเฟย ถ้าเธอมีคนที่ชอบอยู่จริงจะต้องเชิญเขามาด้วยแน่ ใช่คนที่ฮันเฟยเฟยชอบต้องอยู่ที่นี่แน่ เพียงแต่ในงานชายหนุ่มมากขนาดนี้ นอกจากสถานะของหนิงเฉินยู่ที่สูงสักที่สุด จะมีใครอีกที่อาจจะถูกฮันเฟยเฟยชอบเข้าได้ ในเวลานี้เองฮันเฟยเฟยส่งเสียงหัวเราะเยาะกระทันหัน หนิงเฉินยู่คุณยังเป็นพวกหลงตัวเองไม่เปลี่ยนเลยนะ คิดจริงเหรอว่านอกจากคุณแล้วจะไม่มีใครคู่ควรกับฉันได้อีก พูดจบภายใต้ความตกใจของทุกคนเธอก้าวเท้าเดินไปยังทิศทางหนึ่งโดยฉับพลัน วันนี้เดิมทีฮันเฟยเฟยเป็นเจ้าของวันเกิด และเป็นจุดสนใจของผู้คนทั้งงานด้วย เสมือนเป็นเจ้าหญิงที่งดงามคนหนึ่ง ก้าวฝีเท้าอย่างสง่างามเดินไปยังข้างหน้า ฮันเฟยเฟยสรุปนี่คืออยากประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเหรอ สรุปเป็นใครกัน นึกไม่ถึงจะสามารถได้รับความรักของฮันเฟยเฟยไป ทางนั้นเป็นเฉินยิงหาวยังมีกวนเสโว่ทรงด้วย หรือว่าเป็นหนึ่งในพวกเขาสองคนนี้ ทุกคนต่างทำท่าทางรอคอยทั้งสิ้น สำหรับหยางเฉินโดนพวกเขาเมินเฉยไปโดยตรง ซูซานที่อยู่ด้านข้างหยางเฉินจังหวะที่มองเห็นสายตาของฮานเฟยเฟย ในใจกลับรู้สึกประหม่าขึ้นทันใด ภายใต้ความตื่นตกใจของทุกคนฮานเฟยเฟยเดินมาถึงตรงหน้าหยางเฉิน ทันใดนั้นเอ่ยปากบอก คนทั้งงานเงียบกริบ พี่หยางคะคนที่ฉันชอบคือพี่ค่ะ สายตาของทุกคนตกอยู่บนตัวของหยางเฉินทันที สายตาของหนิงเฉินยู่ชั่วพริบตาเดียวก็หนาวเย็นถึงขีดสุดทันที แม้แต่หยางเฉินยังตกใจทั้งตกตะลึง นี่ฉันถูกหญิงสาวสารภาพรักต่อหน้าสาธารณชนไปแล้วเหรอเนี่ย